สวัสดีคนเกิดวันพฤหัสค่ะ วันนี้ก็จะมาดูพลังงานของคนเกิดวันพฤหัสกันนะคะ ในอีก 7 วันข้างหน้า โดยเริ่มจากวันพฤหัสที่ 21 ธันวาคม 2566 นะคะ วันนี้ก็คือเปิดไพ่ไว้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าไม่มีขาตั้งกล้องนะคะ ก็เปิดเป็นแบบนี้ไว้แล้วกันเนาะ เรามาดูกันเลยนะคะ 4 ใบเนาะ ใบแรกเนี่ย อ้าว เปิดไว้แล้ว ใบแรกนะคะ The Sun ถือว่าออกมาได้ดีทีเดียวนะคะ เป็นพลังงานของการมีความหวัง มี หนทาง ที่จะแก้ปัญหาได้ เหมือนมี คล้ายๆว่าเหมือนมีแสงสว่างเนาะ ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ในการแก้ปัญหา ประมาณนั้น กำลังแก้ปัญหาอะไรอยู่หรือเปล่าเนาะ พลังงานใบที่2นะคะ เป็น 8 ถ้วยเนาะ 8 ถ้วยใบนี้เราตีเป็น เหมือน พลังงานของการกำลังหาทางออกอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่ทำให้ไม่ค่อยสบายใจเนาะ มีเรื่องที่ไม่สบายใจแล้วก็อยากหาทางออกเนาะ ส่วนใบที่3นะคะ ใบที่3เป็น Three of Pentacles นะคะ เป็นพลังงานของการปรึกษาหารือ ได้พูดคุย ได้ปรึกษาหารือนะคะ เป็นไปได้ที่จะปรึกษาหารือเรื่องไม่สบายใจกับใครบางคนหรือเปล่านะคะ ใบที่3 ใบที่4ค่ะ ใบที่4เป็น King of Cups นะคะ ก็เป็นพลังงานดีนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ย มองภาพว่าคนวันพฤหัสเนี่ยจะมีความสบายใจที่มากขึ้นนะคะ ไม่ได้มากธรรมดาก็คือแบบโล่งใจเลยแหละ เพราะว่าเป็นถึง King of Cups นะคะ ก็ 4 ใบที่ออกมานะคะ ถ้ามองภาพโดยรวมๆเนาะ เราตีเป็นภาพรวมคือเหมือน มี ความไม่สบายใจอะไรบางอย่างที่กำลังหาทางออกอยู่นะคะสำหรับคนวันพฤหัสที่จะมีการหาทางออก ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเหมือนจะเจอทางออกที่ค่อนข้างดีนะคะ ได้เป็นทางออกมา The Sun ไพ่ The Sun เนี้ยเป็นไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับนะคะ อันนี้คือจะเจอทางออกเนาะสำหรับในสิ่งที่กำลังแก้ปัญหาอยู่กำลังหาทางแก้ปัญหา โดยน่าจะมีส่วนในการที่ต้องปรึกษาหารือกับใครบางคนนะคะ ที่จะช่วยให้เราหาทางออกได้ประมาณแบบนี้ แล้วก็ สุดท้ายแล้วก็คือหาทางออกได้มีความสุขสบายใจ สงสัยนะคะ เราดูเลยสงสัยก็เลยลองเปิดไพ่ที่เป็นไพ่ขยายของ8ถ้วยดูนะคะ ว่าเอ๊ะแล้วเรื่องอะไรที่ทำให้คนวันพฤหัส ที่ไม่สบายใจแล้วก็กำลังหาทางออกอยู่นะ เราเลยเปิดเพิ่ม2ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ขยายสำหรับ8ถ้วยเนาะ คือใบแรกนะคะ Hierophant เนาะ เดี๋ยวเราเปิด2ใบพร้อมกันเลย เพราะว่าตอนเราเปิดตอนแรกเราก็แอบยิ้มเหมือนกันนะคะ อ่ะ Hierophant นะคะ แล้วก็เป็น The Empress เนาะ มันเลยทำให้เราตีความนะคะ จาก8ถ้วยนี้ดูเหมือนว่าคนวันพฤหัสเนี่ยกำลังตัดสินใจเรื่องความรักความสัมพันธ์เนาะ เหมือนมีความรักความสัมพันธ์กับ ใครบางคนที่ค่อนข้างมากเหมือนกัน มากจนถึงขนาดว่า นี่คืออยากแต่งงานเลยนะ นี่คือ Hierophant เนี่ยเหมือนใน มากรักมากจนถึงขนาดอยากแต่งงานนะคะ แล้วก็อันนี้คือ The Empress แสดงถึงอยากได้ มาเป็นสามีเป็นภรรยาเลยขนาดนั้นนะคะ เราเลยมองดูเป็นพลังงานที่ค่อนข้างน่ารักเหมือนกันเนาะ เหมือนค่อนข้างเครียด ไม่สบายใจ ที่อยากจะหาทางออกเรื่องชอบใครบางคนมากๆ รักใครบางคนมากๆ ถึงขนาดที่อยากแต่งงานเลยทีเดียว ดูน่ารักนะคะ แต่ว่าดูเหมือนคนวันพฤหัสก็จะหาทางออกได้นะคะ นี่คือเป็น The Sun เลยแหละ แต่ว่าเหมือนต้องไปคุยกับใครสักคนนะคะ เพื่อช่วยคิดเนาะ เพื่อจะหาทางออก อ่ะ สรุปส่งท้ายค่ะ 2 ใบนี้เนาะ ก็ จริงจะเปิดปกติเราเปิดใบเดียวนะ แต่ว่าเหมือนเราเปิดมาแล้วมันกลายเป็นมือมันมา2ใบ เราก็เลยเอาเป็นว่าตีความ2ใบเลยนะคะ ต้องขออภัยนะคะ ดูเราจัดไพ่วิดีโอเราก็อาจจะงงๆวันนี้ไม่มีขาตั้งกล้อง อ่ะ ไพ่สรุปส่งท้ายนะคะ ก็คือ Four of Swords เนาะ แล้วก็ได้เป็น King of Wands ออกมา2ใบนะคะ เราเลยมองภาพว่าไพ่ออกมาแนะนำนะคะ เป็นใบสรุปส่งท้ายเนาะว่าจากที่กำลังหาทาง แก้ปัญหาหรือว่า หาทางออกกับความรักเนี่ย ความรักความสัมพันธ์มากๆเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยคือเหมือน2ใบนี้เรามองภาพว่าไพ่ออกมาแนะนำนะคะ ว่าก็หลังจากไปปรึกษา กับผู้รู้หรือว่าคนที่ช่วยเรานะคะ แล้วได้ทางออกเนี่ยไพ่แนะนำว่า ก็ให้ลงมือทำนะ คือถ้าอยากจะขออยากจะชอบ ถ้าอยากจะขอก็ไปขอเนาะ หรือถ้าเกิดยังไม่ถึงขนาดว่าเป็นจุดที่ต้องขอกัน ถ้าเกิดว่า รู้สึกชอบใครมากๆหรืออะไร ก็ให้ไปขอคุยขยับความสำคัญขอเป็นแฟนขออะไรประมาณแบบนี้นะคะ โดยก็ให้มีสติมากๆนะคะ ก็คือวางแผนดีๆเนาะก่อนที่จะไปพูดคุย เนาะดูเป็นพลังงานน่ารักนะ ตอนแรกที่เราเปิดออกมา3ใบแล้วก็งงๆอยู่ว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นเรื่องอะไรน่าที่ทำให้ไม่สบายใจ สุดท้ายแล้วก็คือเป็นเรื่องดีๆนี่เอง มีความรักนะสิคนเกิดวันพฤหัส โอเค ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ